คุณครูชินจัง คุณครูของน้องซีแกรมแห่งแสงทองฟินแลนด์ ล่าสุดปล่อยคลิปพี่น้องเอ๋ยเปิดเผยชีวิตลูกกำพร้ามีป้าเป็นคนเลี้ยง พร้อมกับชีวิตในวัยเด็กที่ลำบากลำบาก งานนี้มีน้ำหูน้ำตาออกมาพร้อมเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระนะครับเมื่อนี้เอาเรื่องเล่าวของคุณครูชินจังพี่น้องครับผม คุณครูของน้องซีแกรมแห่งแสงทองฟินแลนด์นี่แหละเนาะล่าสุดเลยนะครับ นี่เพิ่นปล่อยคลิปนี้พี่น้องครับ กับคุณป้า หรือว่าคุณแม่ของเพิ่นนะฮะที่เลี้ยงดูแลเพิ่นมาตั้งแต่น้อยจนฮอดป่านนี้มีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืนเรื่องเล่าวเป็นแบบใดพี่น้องครับ ไปฟังได้ไปเมืองใดจากในคลิปนี้เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พี่น้องก็ อยู่กับคุณแม่คำปันนะครับ อันนี้คือ คนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คนที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กนะครับ ถ้าบ้านเท่ากับเซียนป้านะครับ เป็นมีศักดิ์เป็นป้าก็คือเป็นพี่สาวของพ่อ เป็นพี่สาวของพ่อนะครับ แต่ว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยเป็นแม่ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยนะครับแล้วก็รักเหมือนแม่นะครับ รักเหมือนแม่ แล้วก็ ตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่จากเดือนก็แม่
ปีกว่า
เลี้ยงตั้งแต่ปีกว่านะครับ ก็คืออยู่น้ำเยาปันมาตลอดเลยพ่อแม่ก็ไปทำงานไปหาเงินพ่อก็ไปเรียนรถทัวร์แม่ก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หลังจากที่ ได้ปีกว่าสิแม่เราแม่ไปทำงานแมันบ่ แล้วก็ขาดการติดต่อเลยเนาะกับแม่หน้านะครับ ก็คือติดต่อกันไม่ได้เลยกับแม่นะครับ ก็ติดต่อกันบ่ได้แบบว่า คือสมัยตะกี้มันบ่มี Facebook มันบ่มีไลน์คือจังซุมื้อนี้เนาะครับมันบ่มีโซเชียล นะครับ
โทรศัพท์ก็บ่ค่อยมี
โทรศัพท์ก็บ่มีนะครับ แล้วก็ ติดต่อกันบ่ได้เลยกับแม่เนี่ยจนว่า คนอื่นมาลูกกำพร้าเนาะแบบลูกกำพร้าแบบ อันหมาลายเจ้ากินข้าวลายเฮียนจังซี่นะ
ลูก ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
เออลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมิดเฮาก็บ่ฮู้ดอกด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กเฮาก็บ่รู้ดอกคำว่าเด็กลูกกำพร้าคืออีหยังแบบ อันพ่อแม่มึงไปไสจังซี่นะเวลาเขาถามแม่บ่มาเทียตีจังซี่นะเฮาก็บ่ฮู้จักหยังดอกพี่น้องเฮาก็คือคิดว่า คิดแค่ว่าผู้นี้เป็นแม่เฮาเฮาอยู่นำผู้นี้แล้วผู้นี้คือแม่เฮาจังซี่น่ะนะ แล้วบัดนี้ จนจักปีกับแม่จังค่อยพ้อแม่นานน่ะนะ
อัน แกงอยู่อั่น อยู่ปใดล่ะคือมาบวชแหมบ
บวชบนป .2
วชโบนปสองปสองมาบวชโบนจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก็เลยมาบวชโบนต่อมา
เขามาไกลบ่ค่อยได้ยินเสียง
ต่อมาก็เลยอั่น ต่อมาก็เลยความจริงว่าเลยมีอีหลี พอแกบวชแล้ว แล้วก็แม่บังเอิญจั่งใดร้อยวันอันเราเจ้าว่าจักปีก็บ่โทรมาเสีย บัดนี้มีผู้มาให้ข่าวว่า แกติดต่อมาเองติดต่อฝากผู้รู้จักมาแกก็บ่มีโทรศัพท์คือกัน ฝากผู้ นั่นมาก็เลยติดต่อได้ก็เลย สื่อสารกันมาเรื่อยๆก็จั่งมาเบิ่งหาลูกล่ะ มาหา
เดี๋ยวจะคอยได้พ่อแม่ตอนประมาณป.2 ป.3 เนาะ
จ้ะ
แม่ก็จะคอยได้มาหา
สองภาษา
แม่ก็จะคอยได้มาหาอยู่บ้านนะครับก็จะคอยได้มาหาอยู่หนองสังกับเหมารถลุงพามา
เออ
คือเราเป็นคนแม่แท้ๆเนี่ยคือ
เลาเป็น
เราเป็นคนอ่านหนังสือบ่ออก
เลาบ่รู้หนังสือ
เราบ่ฮู้หนังสือนะครับอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้นะครับแล้วก็คันสิมาจังซี่ก็จะว่าสิขึ้นรถสายใดมานะครับ
มาบ่ถูก
มาบ่ถูกนะครับบ่แม่นว่าเราตั้งใจถิ่มดอกพี่น้องบ่แม่นว่าเราถิ่มเด้คือ
อ่านหนังสือบ่ออก
แม่นคือจังไปกรุงเทพจังซี่ก็คือขึ้นรถอยู่แก่งคอแล้วคือไปลงกรุงเทพเลยจังซี่แหมแต่ว่าคันมาจากกรุงเทพ เราไปหาหมอชิตจังซี่บ่ฮู้ว่าต้องขี่รถสายใดสายใดมาเนี่ยมันจะค่อยสิฮอดบ้านเฮาจังซี่นะครับ
แก่งค้อก็จักอยู่วังใดชัยภูมิจักอยู่วังใด
แม่นครับอ่านหนังสือบ่ออกนำนะครับเราก็เลยติดต่อบ่ได้ไม่มีเฟซไม่มีไลน์นะครับนี่แหละพี่น้องบัดนี้ก็เลยอยู่นำยายปันนะครับตะกี้นี่ก็เป็นก็ถือว่าครอบครัวทุกข์ยากผู้นึงบ่มีเงินบ่มีคำนะครับ
ลูกเฮียยะซอยเฮียยะเฮียจ้าเฮียสายเฮียซ่าเฮียบีก็เลียต้นว่าซั่นเลียต้นไอ้บีหลาย
ถ้าไปรับจ้างตัดอ้อยเนาะตะกี้เนาะ
เฮียใด ดังไหลพวกขาวๆซะหน่อยเฮียออกย่อยโซ่ กันเลียนั่งเดียวก็นอนหายอยู่ผู้เดียวคิดพ้อ ทุกข์หลายลำบากหลาย บ่ไปก็บ่มีเงินซื้อ ให้ลูกไปโรงเรียน ก็ต้องไปซะล่ะ
ตั้งแต่น้อยบ่ได้อยู่บ้านจักเที่ยบ่ได้ว่างนะครับ มันอยู่จังซี่ก็คือเราก็สิพาไปหาขายขนม ไปหาขายขนมแปบแน่ปั่นจักรยานขายนะครับก็เลยผมก็เลยเป็นคนเว้าเก่งก็เลยเป็นคนเว้าเก่งเป็นคนเว้าเป็นเพราะว่า เวลาไปขายของเนี่ยยายก็สิสอนให้ฮู้จักเว้าคนเว้าม่วนๆ
รู้จักขายรู้จักขายแต่น้อย
เวลาต้องฮู้จักเว้าม่วนๆก็เลยฮู้จักขายจักขายแต่น้อย ฮู้จักเอาตัวรอดนะครับแล้วก็ไปยังก็แล้วก็ไปตัดอ้อยเนาะแม่เนาะไปตัดอ้อยไปรับจ้างตัดอ้อยวันหยุด
ตาน้อย ตาน้อยเจ้าของอ้อยเพิ่นก็เหลือโตนเพิ่นก็ซอย
ตัดซอยนะครับไปสองคนทั้งเหียงแม่ทั้งอัน
เออตาซอย
ผมก็เป็นคนอันไปสางใบอ้อยเนาะ
อยู่ไส
ผมเป็นคนไปสางใบอ้อย แม่เป็นคนตัดนะครับ
อา
ตัดซอยกัน ตัดสองคนนะครับตัดสองคนตัดซอยกัน
โอเค
แต่เรียกตัวลำบากหลายเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่น้อย เจ้าให้ยังคุณยาย
<laughs> คิดพ้อความหลัง <laughs> คิดพ้อความลำบากแล้วก็ให้ซื่อๆนี่ล่ะ
ทุกข์ยากหลายนะครับ
ทุกข์ยากหลาย
พาลูกพาหลานไปหารับจ้างรับได้บ่มีเงินนะครับคันบ่ไปก็บ่มีเงินให้หลานไปโรงเรียนนะครับ แต่หน่อยอยากไปย่างไปงานไปหยังสิอยากซื้อหยังก็บ่ได้ซื้ออยากกินหยังก็บ่ได้กินนะแม่เนาะ ไปแล้วกันคือตกลงกันก่อนดิ สิไปเบิ่งหมอลำสิเราต้องตกลงกันว่า ขันไปเนี่ยห้ามแอวขันแอวสิบ่พาไป ด้วยความที่ว่าอยากไปเบิ่งหมอลำพี่น้องอยากไปเบิ่งหมอลำอยากไปเด่นน้ำมู ก็บ่แอวนะครับก็นั่งอยู่คือผู้เฒ่าเนี่ยนั่งคือ ก็เลย มองกลับไปก็ น่าสงสารนะครับชีวิตก็น่าสงสารพอประมาณนะครับนั่นแหละ
เออ <laughs> เอาละ
โอเค
นั่นแหละนะพี่น้องเนาะพอได้เมืองเรื่องเล่าพอได้ฟังเรื่องเล่าวต่างๆแล้วนะครับผมหนุ่มจิระเสือวันนี่คือส่วนหนึ่งทอนั่นพี่น้องครับผมสำหรับชีวิตของคุณครูชินจังนั่นเองนะฮะเอาถ้าเกิดมีข่าวข้าวอย่างอัปเดตอีกเดี๋ยวสิมาบอกสู่กันฟังอีกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกแน่ว่าอยากรู้เรื่องเล่าอย่างอีกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ